คุณหมอ
อ้าวเจ๊ตาสวัสดีเป็นยังไงมาวันนี้
คุณหมอสวัสดีค่ะ โอ้ยปวดหัวค่ะ
ปวดหัว
ตัวตัวร้อนเหมือนจะเป็นไข้นะคะ
ไม่สบายใช่ไหมงั้นเดี๋ยวไปนั่งวัดความดันดูก่อนนะ
ค่ะ
ลองวัดความดันดูนะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอ่านั่งครับนั่งนั่งก่อน เอาแขนสอดไปเลยครับ อ่า ลองวัดความดันสักครู่หนึ่งนะ โอ้โห ความดันสูงมากๆเลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวนั่งพักสักสิบห้านาทีก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาวัดความดันซ้ำใหม่นะอ่ะเดี๋ยวไปนั่งพักตรงนู้นก่อนเนาะอ่ะ นั่งก่อน
อ้าวพี่ มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้ยไม่สบายอะที่มาหาหมอหมอวัดความดันแล้วมันยังขึ้นสูงอยู่เลยหมอให้มานั่งพักตรงนี้สิบห้านาที
เนี่ยเนี่ยหนูบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าให้ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยกินอะไรเนี่ยก็ไม่เคยระมัดระวังเลยเบาหวงเบาหวานความดงความดันมันก็เลยจะเกิดกับพี่แบบนี้เนี่ย
โอ้ โอ้แล้วจะให้ทำยังไงอะของตลาดนัดอะมีแต่ของอร่อยอร่อยที่พี่ชอบทั้งนั้นเลยอะเนี่ยอย่างเช่นอะทุเรียนเงี้ยยิ่งหมอนทองก็ยิ่งอร่อยเลยอะเนี่ยข้าวขาหมูงี้ข้าวมันไก่งี้โอ้โหของที่ชอบทั้งนั้นเลยอะแล้วมันจะไปอดใจได้ไงอะ
มามาเจ๊ตาครบสิบห้านาทีแล้วมาวัดความดันซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ไปไป
โอ้
ไปวัดความดันรอบสองเลย
โอ
บ่นก็หนูอยู่แบบแบบละอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
้ โอ้ย
มาอาทิตย์ที่แล้วมาอาทิตย์นี้เจอกับตัวเองเลย
อ่ะเจ๊ตาเดี๋ยวลองวัดความดันซ้ำดูอีกทีหนึ่งนะอ่ะสอดแขนเข้ามาครับ เดี๋ยวลองวัดความดันดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะนั่งนิ่งๆสักครู่หนึ่ง โอ้โหเจ๊ตา นี่ความดันยังสูงอยู่มากๆเลยนะเนี่ย นี่แสดงว่า ชอบกินอาหารรสเค็มใช่ไหม ชอบกินอาหารรสหวานใช่ไหม อ่านั่นแหละนี่แหละมันถึงทำให้เราเนี่ยความดันสูงแบบนี้ ฉะนั้นแล้วเราเนี่ยควรจะปรับพฤติกรรมเรื่องของการรับประทานอาหารรสหวานมันเค็ม หน่อยเนาะ
เห็นไหมเห็นไหมหนูบอกพี่แล้วว่าให้กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพหน่อยร่างกายอ่ะมันจะได้แข็งแรงแล้วมันจะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้
โอ้โหแล้วจะให้ทำไงอะอาหารที่ตลาดอะมันมีแต่ของกินที่เยอะแยะไปหมดเลยอะแล้วจะรู้ได้ไงอะว่าอาหารตรงไหนอะที่มันดีต่อสุขภาพอะ
โอ้ยง่ายๆนิดเดียวเองคุณพี่ให้คุณพี่น่ะ สังเกตอะนะอาหารที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพอะเพียงเท่านี้คุณพี่อะก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วไม่มีโรคภัยเป็นเบียดเบียนด้วย
ถูกต้องนะครับ เพราะอาหารที่มีสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ คืออาหารที่มีน้ำตาล ไขมัน โซเดียมผ่านเกณฑ์ มีโภชนาการที่เหมาะสม และก็ดีต่อสุขภาพ อย่าลืมเลือกซื้ออาหารที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนะครับ หนองใหญ่เมืองสุขภาพดี คุณเลือกได้ ลดหวานมันเค็ม มองหาสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพกันนะครับ